สวัสดีค่ะ มาพบกับเพจ Aunya Magic Tarot นะคะ แม่หมอฝากเพจของแม่หมอไว้ที่ช่องนี้ด้วยนะคะ ช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ยังมีช่องทางอื่นๆนะคะ สามารถกดติดตามได้นะคะ ทั้ง เอ่อ TikTok แล้วก็ Facebook ชื่อเพจว่า Anya Magician นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เราอยู่กันในช่วง Unboxing นะคะ สำหรับใหม่มาแล้วค่ะ ออกเลยสดๆร้อนๆนะคะ กับไพ่มั่งมีศรีสุขค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหน้าไพ่เป็นยังไง และเดี๋ยวเราจะลอง observe ไพ่กันนะคะว่าไพ่เขาต้องการสื่อสารอะไรกับแม่หมอและคนที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ก่อนไปชมฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Anya Magic Tarot ช่องแม่หมอเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดต่อคลิปดีๆที่แม่หมอจะได้เอามาเสิร์ฟให้กับทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับการรีวิวไพ่กันเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับหน้าไพ่นะคะ ของไพ่สำรับมั่งมีศรีสุขค่ะ ว่ามีหน้าไพ่เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อันนี้แม่หมอแกะสดๆเลยนะ ตอนนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อันนี้เป็นไพ่ของสำนักพิมพ์นิมิตนะคะ ซึ่งเขากำลังเปิด พรีออเดอร์ อยู่นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ แม่หมอแนะนำว่าให้รีบไปตำกันด่วนๆเลยนะคะ เพราะว่าสำรับเขาค่อนข้างมีจำกัด แล้วก็ในการผลิตของเขาค่อนข้างจำกัดเช่นเดียวกัน แล้วการผลิตซ้ำก็ค่อนข้างยากด้วยนะคะ ว้าว หน้ากล่องเป็นอย่างนี้ สวยงามมากๆเลย เป็นภาพองค์พ่อด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ แม่หมอก็หามุมนิดนึง แล้วก็ นี่ เดี๋ยวให้ลูกเพจเห็นชัดๆนะคะ โอ้โห สวยงามมากเลย สวยงามมากเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะคะ ค่อนข้างแข็งอยู่นะคะ เป็นกล่องที่ค่อนข้างแข็ง สวยงามมากๆนะคะ เพภายในก็เหมือนเขาเพ้นรูปด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอวางตรงนี้ เพ้นรูปด้วยสวยงามมากๆ อันนี้เดี๋ยวกล่องขอวางไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็ภายในหนึ่งกล่องนะคะ นอกจากไพ่ที่เขาให้มานะคะ ทั้งหมด เอ่อ เหมือนจะเป็นประมาณ เก้าสิบ ใบนะคะ แล้วก็จะแนบในเรื่องของคู่มือมาให้ด้วยนะคะ กับใครที่ต้องการดูความหมายไพ่เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าศึกษาความหมายไพ่เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราจะสคริปต์กันไปเร็วๆนะคะ เพื่อดูหน้าไพ่เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้มา observe กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่กันเลยนะ เดี๋ยวแม่หมอขอแกะแป๊บนึง อันนี้หลังไพ่ก็จะแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นรูป infinity เนาะ อืม การ์ดก็ค่อนข้างมีความยืดหยุ่นนะคะ ก็ไม่ได้แข็งไม่ได้บางจนเกินไปนะคะ แล้วก็ผิวออกมันเนาะ น่าจะค่อนข้างกรีดง่าย โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหน้าไพ่นะคะ ของแต่ละ แต่ละหมายเลขนะคะ เป็นยังไงค่ะ อันนี้หมายเลขหนึ่งนะคะ อันนี้ต้องคว่ำเนาะ หมายเลขสองค่ะ อันนี้ก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนคู่คิดเนาะ ช่วยกันติว หมายเลขสามค่ะ เดี๋ยวเราสคริปต์กันไปไวๆเลยนะคะ แม่หมอมองว่าสำรับเนี้ยนะคะ ค่อนข้างจะเหมือนแบบเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเนาะ เป็นแนว ลักษณะทั่วไป รูทีนที่แต่ละคนแต่ละช่วงวัยที่พบเจอรวมถึงอาชีพที่พบเจอได้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองแล้วเนี่ยไพ่สำรับเนี่ยนะคะ ค่อนข้างตีความหมายแล้วก็สามารถใช้ทำนายได้ค่อนข้างหลากหลายพอสมควร อือหือ ทั้งเรื่องถามเรื่องทั่วไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม อันนี้สิบแปดนะคะ อันนี้สิบเก้า แต่แนวสิ่งลี้ลับเนี่ย ยังมองยังแม่หมอยังสัมผัสได้ไม่ถึงอันนั้นเนาะ แนะนำว่าแบบเออดูแล้วน่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบ ดูแนวรูทีนการถามคำถามลักษณะทั่วไป อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ไม่แน่เนาะ ท้ายๆอาจจะเกี่ยวข้อง อุ้ยนี่น่ารักมากเลย ไพ่ยี่สิบสี่ อันนี้เห็นแล้วนึกถึงสมัยเด็กๆที่เราไปตามงานวัดเนาะ <laughs> ชัยชนะ อืม อุ๊ยนึกถึงเซเว่นเลยอะ น้องหมานอนข้างหน้า อันนี้ไพ่ยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบเก้า อ้าว ใจ ใจเป็นหญิงเนาะ ตัวเป็นชายใจเป็นหญิง อ่า ไพ่ที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เริ่มมาบ้างนะคะ ให้ ให้พบบ้างประปรายเนาะ สามสิบ อืม แต่โดยรวมก็ยังเห็นในเรื่องของชีวิตประจำวันนะคะ การใช้ เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ ท่องเที่ยว ว้าว หลากหลายอาชีพก็มานะคะ อืม อืม เนี่ยเนาะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มมาบ้างประปราย อู้น้องแมว น่ารักมากๆ อันนี้ The Fast มากเลยนะ อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องแบบ อืม อาจจะตีได้หลายความหมายอยู่ อันนี้เริ่มมาแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีบ้างเนาะ ประปราย อย่างที่บอกเลย อือฮึ อืม งานมงคลสมรสนะคะ ดูแล้วเป็นงานมงคลสมรสเนาะ อืม การใช้ชีวิตในวัยชรานะคะ ความสุขของคน คนผู้เฒ่าผู้แก่ อืม ร้อน <chuckles> บ่งบอกถึงตอนนี้ไหม อากาศตอนนี้มากๆ วัยรุ่นสร้างตัวจ้ะ อืม การตัดสินใจนะคะ ในเรื่องของการเลือกสิ่งที่คุ้มค่าเนาะ อืม ออกกำลังกายก็มาค่ะ อืม ไพ่หมอดูนะคะ สามผ่าน อืม ความห่างไกลเนาะ แม่หมอสัมผัสได้ถึงความห่างไกล การไม่มีความสุขที่ต้องห่างกัน อืม winner การพอใจในรูปร่างตนเองเนาะ อืม เขตอภัยทานนะคะ อืม อืม ดูการโคตัวของตัวเองมากเลยนะอันนี้ อืม อือฮึ อันนี้บ่งบอกถึงภายในจิตใจแนวความคิดภายในใจหรือเปล่า ดูแม่หมอสัมผัสได้ถึงประมาณนั้นนะเนาะ อืม อืม เลิกท่วมทันที อืม การเลือกตั้งก็มานะ อืม การไม่สนใจเนาะ ดูแล้วคือนึกถึงแบบการไม่ ไม่สนใจ หรือโฟกัสบางสิ่งบางอย่างจนละเลย คนที่เรารักนะคะ การรอบกัดเนาะ การ การรอบกัดความ เอ่อ ของสุนัขเนาะ อืม อันนี้คือเหมือนกับดักนะคะ ติดกับดัก อันนี้ออกแนวแบบอยุติธรรมมากกว่าที่จะเป็นยุติธรรม อืม แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด อันนี้เหมือนแบบให้ระมัดระวังในการจับจ่ายใช้สอยและใบสุดท้ายนะคะ เหมือน ใบที่เกี่ยวกับ โลกแห่ง ความตายเนาะ เหมือนยังไม่หมดอายุขัย จากหน้าไพ่ก็ส่วนใหญ่ก็คือ ดูสวยงามสีสันคมชัดจัดจ้านดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของลักษณะการกรีดนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันอีกรอบว่าแบบสันเขาสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นสี แนวออกคลิปทองเนาะ เป็นแนวแบบคลิปทองละเลื่อละเลื่อแบบอย่างนี้เลยนะคะ สะท้อนวิบวับวิบวับเลย หลังไพ่สวยงามมากเลยนะคะ เป็นแนว infinity นะคะ แล้วก็สีเขียวเหนียวซับ สวยมากๆ เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่ากลีบไพ่เป็นยังไง ก็ถือว่ายังกรีดได้ แต่ว่ายังมีติดๆบ้างนะคะ ในลักษณะของ ไพ่ที่เป็นสำรับใหม่เนาะ เดี๋ยวจะลองสับดูนะคะ ก็ ก็คิดว่าสับได้นะ ไม่ติด โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามา observe กันค่ะ ว่าไพ่ต้องการบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ อ่า งั้นแม่หมอขอถามคำถามนะคะว่าไพ่สำรับนี้ เด่นในเรื่องอะไรบ้างคะ อ่ะ สามใบนะคะ การระมัดระวังนะ ในการใช้ชีวิตนะคะ อืม จากที่พลังงานที่แม่หมอเห็นเนาะ ไพ่สำรับเนี้ยบ่งบอกได้หลายแบบเลย energy เขามาหลากหลายมากเลยนะคะ อันดับแรกเลยที่แม่หมอเห็นคือการระมัดระวังในการขับรถ การใช้ชีวิตไม่ได้แค่ขับรถนะคะ การใช้ชีวิต ในไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนาะ ก็จง อ่า มีสติเนาะในการขับรถหรือใช้ชีวิตในการจะทำอะไรนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้ยังเด่นมากๆในเรื่องของการ ทำความถูกต้อง การดำรงชีพให้อยู่ในหลักในเกณฑ์กฎกติกาความถูกต้องนะคะ แล้วก็ อืม ในเรื่องของอสังหา อันนี้ก็มองได้นะ แล้วเนื่อง เอ่อ แล้วก็ยังสัมผัสได้ถึงการ เอ่อ มีความ เขาเรียกว่ามี เขาเรียกว่ามีฝีมือ มีความสามารถในด้านที่ตนเองถนัด หรือในด้านที่ค่อนข้างที่เฉพาะทาง อันเนี้ยนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าการเป็นนัก เป็นนักจิตรกรก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม่หมอจะสามารถใช้ไพ่สำรับนี้ได้สูงสุดอย่างไรคะ ได้มีคุณค่าสูงสุดอย่างไร เดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้นะคะ อืม อืม ก็จากพลังงานหน้าไพ่นะคะที่แม่หมอเห็นเนี่ยคือสามารถใช้พลังงานได้สูงสุดเนี่ยคือก็ให้พยายามเอาเขาออกมาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เหมือนประมาณว่ามีอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในการทำนายให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในการพยากรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาค่อนข้างที่จะ ช่วยเหลือแล้วก็ค่อนข้างมีแนวคิดที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็บ่งบอกถึงการให้เวลา ให้ balance กับกับเขานะคะซึ่งเขาสามารถทำได้ดีในเรื่องของการสอบถามในเรื่องของชีวิตประจำวันหรือว่าการค้นหาตัวเองหรือว่าการให้ความสนใจในสิ่งต่างๆนะคะอ่าคำถามต่อไปแม่หมอจะถามว่า ต้องการไพ่ต้องการบอกอะไรกับคนที่เข้ามาดูช่อง Anya Magic Tarot บ้างคะ อืม อือฮึ ให้ยึดมั่นเลยนะต้องการบอกถึงคนที่เข้ามาดูช่องของแม่หมอนะอย่างแรกเลยค่ะ คือรักตัวเองนะคะอย่ารักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองเนาะสิ่งที่ตัวเองควรใส่ใจและดูแลตัวเองที่สุดคือใจตัวเองนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ จงเชื่อมั่นในความดีที่ตัวเองอะ ทำและสั่งสมมาแล้วก็เชื่อมั่นนะคะว่ามันจะต้องดีไม่ว่าคุณจะเจออะไรให้ดำรงชีพหรือให้เชื่อมั่นในคุณงามความดีแล้วคุณอ่ะจะพบสิ่งดีๆตามมาเนาะแล้วก็ ไพ่ยังบอกกับคนที่เข้ามาดูในเรื่องของการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองนะคะในเรื่องสิ่งต่างๆนะคะจงเชื่อมั่นในตัวเองเนาะ รักตัวเอง เชื่อมั่นในคุณงามความดีและก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะสำหรับนี้ค่ะก็ตอนนี้นะคะอย่างที่แม่หมอบอกเนาะเขากำลังเปิดพีอยู่นะคะตอนนี้พีอยู่ในราคาเก้าร้อยแปดสิบเก้าบาทราคาน่ารักมากเลยสำหรับใครที่ยังสนใจ ก็สามารถติดต่อไปยังเพจ สำนักพิมพ์เพจนิมิตได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ